เหตุใดพระคริสต์ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง
ในวันที่หมดแรงพระองค์ทรงไม่ทอดทิ้งเรา
หมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใคร
ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่กับปัญหาอยู่คนเดียว
ก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่
พระองค์ทรงตอบทุกคำอธิษฐานของเรา พระองค์มาช้า
หา
พระองค์ไม่เคยช้าและสายไปในเวลาของพระองค์ข้าแต่พระบิดา
ยไป ในวัน ที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์
พระองค์ทรงเติมเต็มเราทุกวัน
ที่เติ มเต็มฉันช่วยให้วันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับฉัน ว่า พระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน
ในวันที่อ่อนล้าพระองค์ทรงมาทันเวลาเสมอข้าแต่พระบิดา
ใน วัน ที่อ่อนล้า
พระองค์ไม่ช้าและไม่สายไปในเวลาของพระองค์
และ ทรง
พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีที่สุดสำหรับลูกๆทุกคน
ทัน เว ลา เสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่รีบร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ
เราจะร้องเพลงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
เหตุใดพระคริสต์ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉันล้มลง หมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกาย ในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉันช่วยให้วันผ่านพ้น ในใจร้องบอกกับ
ที่จะใช้เวลานี้ขอบคุณพระองค์พระเจ้าดีต่อฉัน
ฉั นว่า พระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้า และทรงทันเวลาเสมอ
ไม่ช้าและไม่สายสำหรับคำอธิษฐานของพระองค์
ไม่ช้า และไม่สา
ไม่รีบร้อน
ย ไม่รีบร้อนตามใจ ฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน
ทรงดี
และทรงทันเวลา เสมอ ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลา เสมอ